การคบคนและการหลีกเลี่ยงคนคิดลบและ toxic สวัสดีครับ พบกับผมแนทครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากในชีวิตของทุกคนนะครับ นั่นก็คือการคบคน แต่ไม่ใช่แค่การคบคนที่ดีเท่านั้น เรายังต้องรู้จักนะครับผมหลีกเลี่ยงคนที่เป็นพิษ หรือเรียกว่าคนคิดลบ หรืออีกอย่างนะครับก็คือคน toxic นะครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจทำให้ชีวิตของเราเนี่ยหนักขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว ชีวิตคนเรานะครับมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานนะครับ การเลือกคบคนที่อยู่รอบตัวเราจึงมีความสำคัญมากคำพูดที่ว่าคบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลก็จริงครับ เพราะคนดีและคนคิดบวกมักจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง การอยู่กับคนที่สนับสนุนเราและเห็นคุณค่าในตัวเรา เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตสดใสขึ้น การเลือกคบคนที่มีทัศนคติที่ดี จึงสำคัญต่อความสุขและความสำเร็จของเรานั่นเองครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าคนไหนเป็นคนคิดลบหรือ toxic คนเหล่านี้นะครับมีลักษณะที่ชัดเจน เช่นการพูดจาทำให้เรารู้สึกแย่ หรือมองทุกสิ่งในแง่ลบ ชอบวิจารณ์โดยไม่สร้างสรรค์ หรือว่านะครับผมใช้เราเพื่อประโยชน์ของตัวเอง พวกเขาอาจทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจหรือกังวลกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การคบคนแบบนี้นะครับทำให้สุขภาพจิตแย่ลง และทำให้เราเนี่ยเสียเวลาไปกับความคิดลบนะครับ แทนที่จะพัฒนาตัวเอง เมื่อเรารู้ตัวว่ากำลังคบกับคนที่มีพฤติกรรมนะครับ toxic สิ่งสำคัญคือเราต้องตั้งขอบเขตให้กับตัวเอง เราอาจจะต้องค่อยๆห่างออกมา หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็หลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่ไม่ส่งผลดีต่อชีวิตเรา การดูแลตัวเองและสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญ อย่ากลัวนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ถ้ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้การเลือกคบคนที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับมีคุณค่าและความสุข และในขณะเดียวกันก็อย่าลืมหลีกเลี่ยงนะครับ คนที่มีพฤติกรรมคิดลบเพื่อที่เรานะครับจะได้ไม่ถูกดึงนะครับไปในทิศทางที่ไม่ดี ขอบคุณมากๆเลยนะครับ หวังว่าพอดแคสต์นี้นะครับจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ขอบคุณนะครับผมที่รับชมและติดตาม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล่าเรื่องเลื่องลือนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ